ดวงดาว จารุจินดายกมรดกทั้งหมดตกเป็นของหลานสาวไปแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าปิดตำนาน3 ปีออกจากช่อง 3 แล้วล่ะค่ะ มรดกทั้งหมดตกให้เป็นของหลานสาวแต่เพียงผู้เดียว เรียกได้ว่าเป็นคุณย่าแล้วล่ะค่ะสำหรับดวงดาว จารุจินดา รับขวัญหลานด้วยอะไร คุณย่าก็ทำบ้านเตรียมห้องให้หลานเลย พร้อมกับดูฮวงจุ้ยว่าห้องนี้เนี่ยต้องเป็นของหลานโดยเฉพาะ ห้ามไม่ให้ใครมานอนเด็ดขาด เพราะว่าเรามีการตกลงกันไว้ว่าหลังคลอดจะไปอยู่ที่บ้านคุณย่า แหวนเพชรเพชรพลอยของคุณย่าน่าจะเป็นของหลานสาว เพราะแม่มีแต่ลูกผู้ชาย บ้านไม่เคยมีผู้หญิงเลยครับ ซึ่งหลายคนนั้นอาจจะยังไม่ทราบค่ะว่าแท้จริงแล้วสามีของคุณดวงดาวนั้น ก็เป็นถึงผู้บริหารใหญ่ก็คือคุณหน่องพลกร สมสุวรรณที่อดีตเคยเป็นกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีโทรทัศน์ PPTV นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่ารักมากๆค่ะ อยู่ในวงการบันเทิงมานานจริงๆ เป็นครอบครัวที่คุณภาพมากเลย จะเป็นยังไงเรามาชมไปพร้อมๆกันค่ะ